สวัสดีครับวันนี้ครับเรามาดูลูกพีชนะครับทานสัตว์ประหลาดกันนะครับรู้หรือไม่ครับนี่คือตัวอะไรเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันก่อนนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับเราคั่วมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราเรียกว่าตัวแมงกิซอนนะครับ แมงกิซอนนี่เราทอดกรอบแล้วก็ใส่ ผงปรุงรสนะครับอร่อยมากๆเลยรสชาติเป็นไงลูก
เค็มแล้วก็มันมันหวาน
ตอนนี้ช่วงฤดูที่เขาออกมาหากินนะครับช่วงนี้ แล้วก็จะรู้สึกว่ามีไข่เต็มท้องเลยนะครับอร่อยมากเลยนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวแมงจิซอนนะครับเราทำการ ทอดกรอบนะครับทอดกรอบเดี๋ยวเราจิบมาให้ดูครับทอดกรอบดูครับนี่เลยครับตัวอย่างนี้เลยครับ ท้องเนี่ยจะเป็นตัวดำๆครับอร่อยมากเลยครับเนี่ยครับตัวแมงจิซอนนะครับ
น้องหน้าตาดูหน้าตาน้อง
ตอนนี้เขาจะใช้ลักษณะไฟล่อนะครับเขาเรียกว่าเอาไฟไปส่องมันก็จะบินเข้ามาหาไฟ
หน้าตา
นะครับตอนนี้ท้องจะตึงๆนะครับ จะมีไข่ในท้องด้วยรสชาติอร่อยมากเลยนะครับเด็กๆชอบมาก
หน้าน้องเขาน่ารักมากเลย
อร่อยจริงๆครับ
สัตว์โลกน่ารัก
ตอนนี้นะครับเราไป จัดซื้อมานะครับก็ แล้วก็เอามาคั่วนะครับแล้วก็ทำการแพ็คไว้ในตู้เย็นเยอะพอสมควรครับนี่เราสต็อกเอาไว้นะครับ มันจะมีเฉพาะในช่วงหน้า ไป หน้าหนาวนะครับไปถึง หน้าร้อนเนี่ยแหละครับมันก็จะออกมาตอนกลางคืนนะครับ ชาวบ้านเขาก็จะไปส่องไฟหาได้วันละประมาณสัก5โลถึง10โลนะครับ เราก็ซื้อมานะครับเพื่อที่จะเอามาไว้สำหรับทอด รับประทานนะครับบางคนก็เอาไปทำเป็น น้ำพริกนะครับทำแจ่วนะครับแล้วก็ ทำเป็นของทานเล่นนะครับขบเคี้ยวกันในบ้านในครอบครัวได้เหมือนบ้านเราครับเอามาทอดคั่วอร่อยอร่อยอร่อยไหมลูก
อร่อยมากค่ะ
ลูกพี่บอกว่าอร่อยมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปวันต่อไปนะครับสวัสดีครับ